ฟุตบอลโลก 2022 ทีมในกลุ่ม A ในกลุ่ม A ประกอบไปด้วยกาตาร์เจ้าภาพ เอกวาดอร์ เซเนกัล และเนเธอร์แลนด์ กาตาร์ซึ่งเป็นเจ้าภาพในการแข่งขันครั้งนี้ โดยกาตาร์นั้นไม่เคยผ่านเข้าสู่รอบสุดท้ายฟุตบอลโลกมาก่อน นี่จึงเป็นครั้งแรกที่พวกเขาได้ผ่านเข้ามาเล่น แน่นอนว่ากาตาร์ต้องเจอกับความกดดันอย่างแน่นอน เพราะที่ผ่านมามีเพียงแค่แอฟริกาใต้ทีมเดียวเท่านั้นที่ตกรอบแรกในฐานะเจ้าภาพ ถึงแม้ว่ากาตาร์จะไม่ได้เล่นรอบคัดเลือก แต่ทางกาตาร์เองก็พยายามที่จะหาทัวร์นาเมนต์เพื่อให้ทีมได้เจอกับทีมใหญ่ๆ ทั้งโคปาอเมริกาที่บราซิลในปี 2019 คอนคาเคฟโกลคัพในปี 2021 และยังมีฟีฟ่าอาหรับคัพในปีเดียวกันอีกด้วยสำหรับกาตาร์ชุดนี้เตรียมทีมกันมาอย่างยาวนานเพื่อฟุตบอลโลกหนนี้โดยเฉพาะแม้ว่าจะต้องอยู่ภายใต้ความกดดันมหาศาลแต่พวกเขาเองก็จะมีข้อได้เปรียบเรื่องของสภาพอากาศและแฟนบอลที่คอยหนุนหลังในทุกๆเกมที่ลงสนามฉะนั้นไม่ว่าอย่างไรก็ตามกาตาร์เป็นทีมที่ประมาทไม่ได้โดยเด็ดขาดโดยปัจจุบันกาตาร์อยู่ในอันดับที่ 51 ของโลกโดยทีมเพิ่งจะได้แชมป์เอเชียนคัพหนล่าสุดในปี 2019 ด้วยการนำทีมของเฮดโค้ชเฟลิกซ์ ซานเชสกุนซือชาวสเปนที่เข้ามาคุมทีมชุดใหญ่ตั้งแต่ปี 2017 แต่ซานเชสเองนั้นคลุกคลีกับฟุตบอลกาตาร์มาอย่างยาวนานผ่านการเป็นกุนซือทีมชาติกาตาร์มาแทบทุกรุ่นอายุทำให้รู้จักนักเตะเป็นอย่างดี เอกวาดอร์ทีมอันดับ 46 ของโลกชาติที่ชื่อชั้นอาจจะไม่คุ้นหูและถือว่าเป็นชาติที่อาจจะสร้างเซอร์ไพรส์พอสมควรด้วยการเป็นตัวแทนของทวีปอเมริกาใต้ที่อุดมไปด้วยทีมชั้นนำมากมายเอกวาดอร์นั้นเคยผ่านเข้าสู่รอบสุดท้ายในฟุตบอลโลกมาแล้ว 3 ครั้งก่อนหน้านี้ซึ่งผลงานที่ดีที่สุดก็คือฟุตบอลโลกปี 2006 ที่เยอรมนีเมื่อสามารถผ่านเข้าสู่รอบ 16 ทีมสุดท้ายได้ก่อนจะแพ้ให้กับอังกฤษและก็ตกรอบไปส่วนครั้งล่าสุดที่ผ่านเข้าสู่รอบสุดท้ายได้นั่นคือปี 2014 ที่บราซิลในฟุตบอลโลกครั้งล่าสุดในปี 2018 ที่รัสเซียนั้นเอกวาดอร์ไม่ผ่านเข้าสู่รอบสุดท้ายแต่ในครั้งนี้พวกเขาผ่านรอบคัดเลือกด้วยการจบอันดับที่ 4 จาก 10 ทีมโดยในรอบคัดเลือกสร้างประวัติศาสตร์ด้วยการบุกไปเอาชนะชิลีได้ถึงถิ่นเป็นครั้งแรกรวมไปถึงยังเอาชนะเปรูโคลัมเบียและปารากวัยทำให้จบอันดับที่ 4 และคว้าตั๋วเข้าสู่รอบสุดท้ายได้แบบอัตโนมัติเอกวาดอร์ชุดนี้นำทีมโดยกุสตาโว อัลฟาโรกุนซือมากประสบการณ์วัย 60 ปีชาวอาร์เจนตินที่เข้ามารับหน้าที่ตั้งแต่ปี 2020 โดยมีประสบการณ์ในการคุมทีมสโมสรชั้นนำมากมายด้วยคุณภาพระดับทีมจากอเมริกาใต้แม้ชื่อชั้นจะไม่เด่นดังแต่เป็นทีมที่จะมองข้ามไม่ได้เซเนกัลทีมอันดับที่ 20 ของโลกทีมสุดแกร่งจากแอฟริกาเซเนกัลเคยผ่านเข้าสู่รอบสุดท้ายฟุตบอลโลกมาแล้ว 2 สมัยในปี 2002 ที่ญี่ปุ่นและเกาหลีใต้เป็นเจ้าภาพร่วมกันโดยในครั้งนั้นทีมชาติเซเนกัลซึ่งได้เข้าสู่รอบสุดท้ายเป็นครั้งแรกสร้างผลงานให้โลกตะลึงด้วยการปราบแชมป์เก่าอย่างฝรั่งเศส 1-0 ในนัดเปิดสนามก่อนจะไปได้ไกลถึงรอบก่อนรองชนะเลิศพร้อมกับการแจ้งเกิดของสตาร์ดังหลายคนไม่ว่าจะเป็นปาปาดิยอฟ อาริยูซิเซ่ ซาลิฟดิยาว อองรีกามาลาและเอลฮัจจิดิอุฟส่วนในฟุตบอลโลกหนล่าสุดที่รัสเซียเซเนกัลต้องจอดป้ายเพียงแค่รอบแรกเท่านั้นซึ่งในฟุตบอลโลก 2022 ครั้งนี้เซเนกัลฝ่าด่านรอบคัดเลือกมาได้สำเร็จอีกครั้งหลังจากทำผลงานคว้าแชมป์กลุ่ม S ในรอบคัดเลือกรอบ 2 ของโซนแอฟริกาจากนั้นเอาชนะจุดโทษอียิปต์ 3-1 ในรอบคัดเลือกรอบที่ 3 คว้าตั๋วเข้าสู่รอบสุดท้ายฟุตบอลโลกได้เป็นสมัยที่ 3 เซเนกัลทีมนี้นำโดยกุนซืออาริยูซิเซ่อดีตกัปตันทีมชาติเซเนกัลในชุดฟุตบอลโลกปี 2002 โดยซิเซ่นั้นเข้ามาคุมทีมบ้านเกิดตั้งแต่ปี 2015 และค่อยๆสร้างทีมขึ้นมา จนผลงานโดดเด่นเป็นอย่างมากในช่วง 2 ปีล่าสุด ผลงานชิ้นโบแดงของซิเซ่ก็คือการพาทีมคว้าแชมป์แอฟริกันคัพออฟเนชั่นในปี 2021 พร้อมกับคว้าตำแหน่งกุนซือยอดเยี่ยมประจำทัวร์นาเมนต์อีกด้วย เซเนกัลในยุคปัจจุบันอาจเรียกว่าเป็นยุคทองอีกครั้ง หลังจากที่หมดยุคทองในปี 2002 เซเนกัลชุดนี้นำโดยอดูอาเมนดี้และคาลิดูสคูลิบาลี2สตาร์จากเชลซี และที่ขาดไม่ได้เลยนั่นคือซาดิโอมาเน่ดาวยิงวัย 30 ปีจากบาเยิร์นมิวนิกที่แฟนบอลชาวไทยรู้จักกันเป็นอย่างดีเนเธอร์แลนด์อัศวินสีส้มเนเธอร์แลนด์ปัจจุบันอยู่ในอันดับที่ 10 ของโลก เนเธอร์แลนด์กลับสู่ศึกฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายอีกครั้ง หลังจากในหนล่าสุดที่รัสเซียในปี 2018 เนเธอร์แลนด์ตกรอบคัดเลือกไม่ได้เข้าไปเล่นในรอบสุดท้าย ทีมชาติเนเธอร์แลนด์ผ่านเวทีฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายมาแล้ว 10 ครั้ง โดยมีผลงานที่ดีที่สุดคือการไปถึงตำแหน่งรองแชมป์โลกถึง 3 สมัย หลังจากพวกเขาสามารถทะลุเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศ แต่อกหักพ่ายแพ้ตลอดทั้ง 3 ครั้งในปี 1974 1978 และปี 2010 สำหรับฟุตบอลโลก 2022 เนเธอร์แลนด์ผ่านเข้าสู่รอบคัดเลือกในฐานะทีมแชมป์กลุ่ม G ของโซนยุโรป ซึ่งเป็นการเข้าสู่รอบสุดท้ายเป็นสมัยที่ 11 และเป็นการกลับสู่การเล่นฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายอีกครั้งของพลพรรคอัศวินสีส้มนับตั้งแต่ปี 2014 ที่พวกเขาสามารถคว้าอันดับที่ 3 มาครองได้ เนเธอร์แลนด์ไม่ได้ไปเล่นฟุตบอลโลก 2018 ที่รัสเซีย เนื่องจากว่าตกรอบคัดเลือกแบบช็อกแฟนบอลทั่วโลก การกลับมาในฟุตบอลโลกปี 2022 ครั้งนี้นำทีมโดยหลุยส์ฟานเกากุนซือที่เคยคุมทีมชาติเนเธอร์แลนด์มาแล้วถึง 3 ครั้งในระหว่างปี 2000 ถึง 2002 อีกครั้งในปี 2012 ถึง 2014 ซึ่งฟานเกาพาลูกทีมไปไกลถึงอันดับที่ 3 ในฟุตบอลโลกปี 2014 ที่บราซิล แต่หลังจากนั้นฟานเกาได้อำลาทีมชาติและไปคุมทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก่อนจะกลับเข้ามาคุมทีมชาติอีกครั้ง หลังแฟรงค์เดอบัวประกาศลาออกจากตำแหน่งหลังจากพาทีมอัศวินสีส้มตกรอบ16ทีมสุดท้ายในยูโร 2020 ฟานเกาเริ่มคุมทีมเนเธอร์แลนด์เป็นครั้งที่ 3 ในปี 2021 ซึ่งนับตั้งแต่ฟานเกาเข้ามาคุมทีมในครั้งนี้ขุนพลไฟดัชแมนไม่แพ้ใครมา 15 นัดติดต่อกันในทุกรายการ โดยชนะถึง 11 และเสมอ 4 พร้อมกับคว้าตั๋วเข้าสู่รอบสุดท้ายฟุตบอลโลก 2022 ได้สำเร็จโปรแกรมการแข่งขันในกลุ่ม A เริ่มต้นที่วันที่ 20 พฤศจิกายน กาตาร์จะพบกับเอกวาดอร์ในช่วงเวลา 23 นาฬิกา 21 พฤศจิกายน เซเนกัลพบเนเธอร์แลนด์ช่วงเวลา 23 นาฬิกา 25 พฤศจิกายน กาตาร์พบเซเนกัลช่วงเวลา 2 ทุ่มตรง เนเธอร์แลนด์พบเอกวาดอร์ช่วงเวลา 5 ทุ่ม ปิดท้ายที่นัดสุดท้ายที่จะลงสนามพร้อมกันในวันที่ 29 พฤศจิกายน เนเธอร์แลนด์พบกับกาตาร์และเอกวาดอร์พบกับเซเนกัลโดยทั้งสองคู่จะลงสนามพร้อมกันช่วงเวลา 22 นาฬิกาในกลุ่ม A ทีมใดจะผ่านเข้าสู่รอบ 16 ทีมสุดท้ายก็ติดความเคลื่อนไหวฟุตบอลโลกไปพร้อมกันที่นี่คอกีฬา